สวัสดีครับนัสำหรับนะครับวันนี้ครับแซงก็อยู่ใน้โครงการนะครับของโครงการบ้าน c k v i e ิห้านั่นเองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งโครงการนะครับจาก c k v i e ิวกรุนะครับผมซึ่งความพิเศษของโครงการนี้จะเป็นยังไงโปรโมชั่นจะแรงแค่ไหนแล้วก็รวมถึงนะครับบ้านจะสวยแค่ไหนวันนี้จะแซงพาไปชมเลยโดยที่วันนี้มีนัดไว้ครับกับน้องเซลที่ชื่อว่าน้องมิงนะฮะเดี๋ยวตามมาเลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะน้องมิ้งกับน้องเนยนะครับจะพาเราไปชมโคูกันบ้าน<ช>นะครับป้าตามเลยฮะขึ้นมาเลยสำหรับโฟกัสิเควกกิวห้าที่นี่เนี่ยมีทั้งหี่ยูนิตคะน้องมิ้งกสิบแปดยูนิตค่ะรวม้สิบแปดยูนิต<ช>นะฮะคือที่เห็นบอกว่าเป็นโครงการที่เป็นถนนเส้นเมนหลักตรงอย่างเดียวไม่มีแบบเลี้ยวข้อซอยไหน ะค,ะคือทั้งนะคะค้อยเ้า198หลังนี่คือคติดถนนเมยเลยใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยถนนเมยด้านหน้านเนี่ยกว้างถึง12เ <12 S 3> มตรส2เมตรนะฮะสามารถจอดรถได้อย่างสุดสบายถึงแล้วเหรอเ<ช> <c oughs> ดี๋ยวก่อนให้เดินมาก็ได้นะแค่นี้เอง จะเล่าไห้ดูในตัวบ้านกันนะครับสำหรับนะฮะบ้านตัวอย่างโอ้โหอันนี้ที่จอดรถได้ทั้งในบ้าน1นึ่คันหน้าบ้านได้1นึ่คันหน้าบ้านได้1นึ่คันนะครับอันนี้คือบริเวณโซนห้องนั่งเล่นมันมีมานั่งเล่นกันตรงนี้นะครับห้องนั่งเล่นของเราก็แบบมีความกว้างเลยทีเดียวนะครับที่นี่เป็นโครงการที่เป็นทาวน์โฮมใช่ค่ะทาวน์โฮมสองชั้นสชั้นและมีแบบเดียวทุกโครงการกี่ห้องนอนคะอยู่ที่3ห้องนอนนะคะสองห้องน้ำแต่เราสามารถรองรับได้ถึง หมายความว่าหลูกค้าที่อยากจะมีห้องนอนเพิ่มก็ได้เหมือนกันาุายที่ไม่สดวกขึ้นข้างบนครับ่่งได้อ๋อแสดงว่าคือข้างบนเนี่ยทำไว้สามห้องข้างล่างก็คือเจาห้องก็ได้หรือไม่เอาก็ได้ใช่ค่ะเนี่ยครับผมถ้าอย่างนั้นอันนี้คือโซนที่เป็นโซนห้องนั่งเล่นใช่ค่ะนะครับสังเกตว่าความกว้างคือเปิดประตูมาปุ๊บเนี่ยคือเดินได้เลยเดินได้สุขกสบายและที่กว้างขวางมากอันนี้คือต้องรอเข้าไปอยู่ข้างในเพราะว่าข้างในจะเป็นโซนของห้องทานข้าว อันนี้เป็นโซนของห้องทานข้าวนะคะซึ่งหลายๆคนเลยครับถ้าว่าเราสามารถนั่งก็จะนั่งบอกว่าทานข้าวไปกับครอบครัวอะไรอย่างนี้หลายๆคนอาจจะนั่งกันแบบ4คนก็ได้4คน5้าคน6คนได้ได้หมดเลยนะครับผมตัวโซนข้างหลังจะเป็นโซนของการทำตบข้าวห้องครัวนะฮะซึ่งโซนห้องครัวยังมีห้องข้างๆอีกไม่คืออะไรฮะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องนั่งเล่นของห้องครัวกาแฟอ่านหนังสือได้เลยอันนี้คือปกติทุกหลังแล้วมีอย่างนี้หมดเลยคือลูกค้าสามารถแบ่งโซนได้คนที่จะไม่ชอบทาครัวเยอะครับค่ะสามารถแบ่งเป็นห้องนั่งเล่นได้เลยอ่าใช่ห้องดึงกาแฟอ่านหนังสือได้ตามสบายเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแต่ละห้องกันดีกว่าปะนะครับตามเข้ามาดูเลยนะฮะอันนี้คือห้องที่บอกว่าสามารถทําเป็นอีกหนึ่งห้องก็ได้ถูกไหมฮะอาจารเป็นห้องนอนที่สี่ได้เลย เห็นบอกว่าข้างหน้าที่เป็นที่เป็นอะไรนะโซนทานกาแฟใช่ค่ะตรงนี้จะเป็นโซนที่สามารถที่แบ่งโซนมาจากโซนซักล้างนะคะอ๋อใช่่าฮะเป็นห้องบอกว่าเหมือนห้องทำงานที่จริงทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะใช่ค่ะเป็นห้องทำงานห้องนั่งเล่นอ่านหนังสือได้ตามสบายเลยคือใครอยากได้เป็นห้องทำงานก็มาต่อเติมตรงนี้เป็นห้องทำงานก็ได้นะฮะอันนี้คือบอกว่าออขโมยก้มีหลังคาใช่ค่ะมีคหลายคนอาจจะทำเป็นโซนซักล้างอะไรอย่างเี้ยก็ได้เป็นห้องนั่งเล่นอ่าฮะ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยแบบแบ่งสัดส,ส่วนได้แบบพอดีมากนะครับอย่างห้องครัวเองนะฮะห้องครัวคลว้ายคล้ายบ้านเดี่ยวเลยนะคะห้องครัวที่คือข้างหลังกว้างมากใช่ะนะฮะนี่คือสามารถทำแบบข้าตรงนี้แล้วก็ให้แบบระบายออกข้างหลังไปเลยโอ้ยนะฮะซึ่งแบบว่าด้านหลังเนี่ยอ๋อหลายๆคนคือพอเปิดออกมาจะชื้แบบนี้เลยป่ะหรือไม่ไม่ค่ะอันนี้คือต่อเติมเพิ่มใช่ค่ะลูกค้าแค่ทำห้รงหลังคาหลังบ้านาาไไอ๋อแต่ส่วนผนังทางโครงการกัน<อ><บ> มอยูห้องน้ำข้างล่างกายนะครับคือห้องน้ำข้างล่างเนี่ยสามารถอาบน้ำได้ด้วยใช่ห้องน้ำว่างค่ะอ้ห้องน้ำว่างนะครับจะเป็นห้องน้ำที่อยู่แบบใต้บันไดใช่ค่ะนะครับคือก็จะมีโซนที่เป็นโซนเปียกนะฮะแล้วก็โซนที่แบบว่าสามารถนั่งนะนั่งห้องน้ำได้นะครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ข้างล่างกันเองนะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูโซนข้างบนบ้างก่ะ่ะครับชอใหญ่เลยลก็จะเป็นรามันไดสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะทุกห้องการทุกหลังจะเป็นแบบนี้ใช่หเหมือนกัน สวยมากบันไดสแตนเลสนะฮะครับเดี๋ยวตามึ้นมาโอเคเดี๋ยวตามึ้นมาข้างบนนะฮะโอ้โหเวางอลัการเวางอลังการจริงๆนี่คือมาสเตอร์รูมนะฮะคือห้องกว้างอ่ะอันนี้คือโซนตู้เสื้อผ้าใช่ค่ะนี่คือโซนตู้เสื้อผ้าทั้งที่จริงเนี่ยเอาอ่ตรงระเบียงเนี่ยเอาเก้าอี้มาตั้งบอกว่านั่งดื่มกาแฟยามเช้านะครับแล้วตรงนี้เนี่ยสามารถนั่งทำงานเอาโต๊ะทำงานมาวางได้อีก น่ครับที่บอกว่าถ้าโครงการของ C K View ของเรานะฮะเป็นอิฐแบบไหนนะเป็นอิฐซุปเปอร์บล็อกเลยค่ะอิฐซุปเปอร์บล็อกต่างกันยังไงกับอิฐธรรมดาครับก้อนจะเล็กกว่าแล้วก็จะหนากว่าค่ะรูจะเยอะกว่าอ,อ๋อดังนั้นเนี่ยความพิเศษเป็นนี้มากกว่าธรรมดาเยอะเลยโครงการ C K View จะใช้อิฐ็อกตัวนี้ทั้งโครงการทุกโครงการเลยเรียกได้ว่าใส่ใจในรายละเอียดใน่ครับผมอันนี้คือห้องมาสเตอร์ห้องมาสเตอร์กว้างมากที่จริงแล้วเนี่ย สามารถนอนได้มากกว่าสคนเลยใช่ค่ะหมายถึงเตียงคุณลูกได้มีลูกมานอนตรงนี้ได้อีกนะครับอยากเห็นห้องน้ําแต่ห้องน้ําด้านบนนี่คือเป็นห้องน้ํารวมใช่ไหมใช่ค่ะห้องน้ำรวมห้องน้ํารวมเหมือนกันเรามาดูข้างในนะฮะอันนี้ห้องน้ําก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนเปียกใช่ค่ะนะคือสามารถอาบน้ำได้อาบน้ำาห้องน้ำได้ปกติเลยปกติเลยก็คือใช้ร่วมกันมาดูห้องลูกๆบ้างดีกว่าจะแบ่งเป็นสองห้องนอนเล็กนะคะครับอันนี้เป็นห้องนอนของลูกนะฮะหนึ่งห้องนอนข้อดีของโครงการที่นี่คือมาก องทางเลยนะคะคือบรรยากาศดูดีค่ือด้านหลังโครงการที่สองฝั่งจะเป็นแบบนี้ทั้งสองฝั่งใช่ค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นป่าอ๋ออีกฝั่งจะเป็นป่าแ่หลั้นก็ไม่ชนกับใครเหมือนกันนะคะก็จะไม่ชนกับใครด้วยใช่ค่ะข้อดีของการที่หลังบ้านไม่ชนกับใครตรงนี้ดีนะผมว่ามันทําให้รู้สึกว่ามันมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งห้องที่วางไว้อันนี้ก็คือเตียงห้าฟุตนะคะเตียงห้าฟุตแล้วเหรอใช่เตียงห้าฟุตแล้วนะคะ่โอ้เ่ย่าง วางเตียง5ฟุตแล้ววางตู้เสื้อผ้าแล้วก็ยังมีพื้นที่ตรงแนวไว้ให้แบบนั่งทางานเล่นเล่นได้อันนี้แบบว่าเหมาะกับลูกๆที่โตขึ้นมาในระดับหนึ่งอ่าก็สามารถนอน้องนี้ได้และชอบชอบความเป็นส่วนตัวตรงที่ว่าทุกห้องมีหน้าต่างที่ที่แบบว่าเปิดเข้าไปแล้วแบบมันเป็นรับลมรับลมเลยอ่านะฮะไม่ต้องบอกว่าไปติดกับหลังบ้านของคนอื่นด้วยนะครับผมและนี่คือด้านบนของโครงการซีเคพห้า นะครับผมอาจจะเราลงไปดูข้างล่างกันต่อมาหลังจากที่ดูโครงการกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมจะถามน้องมิ้งก่อนว่าตอนนี้โครงการ c k v i e ิวของเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับตอนนี้ก็ฟรีให้ทั้งหมดหกรายการเลยนะคะอย่างแรกเลยคือลูกค้าฟรีเงินค่าจองบ้านนะคะลูกค้าสามารถเอาเอกสารยื่นกล้ให้ทางโครงการได้ก่อนเลยนะคะต่อไปก็คือจะเป็นฟรีค่าโอนคค่ะฟรีค่าส่วนกลางนะคะฟรีค่าจดจำนองฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟฟ้าเปลี่ยนชื่อเรียกเก่อนทำไมฟรีเยอะขนาดนี้ฮะ ิทธิพิเศษแบบนี้จะเพาะโครงการ C K v i w 5เท่านั้นถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวให้น้องมิงนะครับได้ฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับโครงการ C K v i w 5ของเรานิดนึงแล้วกันครับได้ค่ะลูกค้าสามารถเข้าชมโครงการได้ทุกวันเลยนะคะโครงการเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะคะถ้าลูกค้ามาไม่ถูกสามารถสอบถามเส้นทางก่อนได้เลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างได้เลยอ่านะย้ำเบออีกรอบหนึ่งที่หมายเลข0 8น7 2 6 5 2 2 8งเั้นะ อ่ก็ะจะมาเจอน้องมิงแล้วก็น้องเนยอยู่ที่โครงการทุกวันนั่นเองนะครับผมก็ฝากกันไว้กับโครงการ CK เควอีกหนึ่งโครงการดีๆจาก c k เค r o u กรุ๊ปละกันนะครับผมและสำหรับวันนี้ซางและน้องมิงคงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ